สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักที่น่ารักทุกท่านค่ะ คลิปนี้ขอเป็นคลิปเร่งด่วนนะคะ ทุกคนค่ะเรอยากมาเตือนภัยสำหรับใครที่เป็นคนรักเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะคะ ทุกคน แล้วโดยเฉพาะมือใหม่นะคะ ทุกคนค่ะที่เพิ่งเข้ามาในวงการ แล้วก็อยากมีเสน่ห์จันทร์บุษราคัมไว้เป็นของตัวเองอยากปลูกเลี้ยงนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะว่าเสน่ห์จันทร์บุษราคัมราคาแพงมาก และเป็นไม้ด่างที่ราคาไม่ลงเลยนะคะ ทุกคน แล้วมือใหม่ที่เข้ามาก็อยากครอบครองนะคะ ก็อยากได้ในราคาที่แบ่งปันนะคะ แต่ก็ยังมีมิจฉาชีพนะคะ ที่ทำเสน่ห์จันทร์ปลอมนะคะ เรขอเรียกว่าเสน่ห์จันทร์ปลอมนะ เสน่ห์จันทร์บุษราคัมปลอมเนี่ยนะคะ ก็คือเสน่ห์จันทร์โกเมนที่ เอาไปทำนะคะ มันไม่ใช่ด่างแท้นะคะ อย่างเช่นเอายากำจัดศัตรูพืช ยากำจัดวัชพืชนะคะ ยี่ห้อต่างๆมาใช้อาจจะหยอดหรือว่าอาจจะรดอะไรก็ตามนะคะ แล้วทำให้ต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนเขียว ก็จะมากลายเป็นสีต่างๆเหล่านี้แหละค่ะทุกคน ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตถึงเลี้ยงโตก็จะกลับไปเขียวนะคะ ทุกคนค่ะ รูปภาพเสน่ห์จันทร์บุษราคัมที่ที่โดนยาแล้วเรนำมาให้ทุกคนดูเนี่ยนะคะ ได้ผ่านการทดลองจริงมาแล้วนะคะ ซึ่งเรเคยได้ทำคลิปบอกไว้เมื่อนานมาแล้วนะคะ ซึ่ง เป็นข้อมูลแท้จากผู้ทดลองแล้วเลยก็ไปขออนุญาตทางพี่เขานะคะ มาเผยแพร่ต่อนะคะ ทุกคน ซึ่งในคลิปนั้นเรได้ใส่เครดิตให้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ และตอนนี้นะคะ เรก็ยังเห็นมีคนนะคะ มาโพสต์เสน่ห์จันทร์ โกเมนโดนยานะคะ ให้กับคนอื่นอยู่ซึ่งเรแบบ คือเรไม่อยากให้ใครเสียรู้แล้วก็ซื้อไปนะคะ ทุกคนสังเกตจากเสน่ห์จันทร์ต้นนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าการโดนยามันจะเริ่มจากเหมือนยอดอ่อนก่อนนะคะ ทุกคน แล้วมันก็จะเริ่มเป็นสีชมพูตรงกลางใบนะคะ แล้วขอบขอบใบก็ยังเป็นเขียวอยู่ อันนี้คือลักษณะสังเกตแบบง่ายๆค่ะ แล้วถ้าดูด้วยตาเปล่านะคะ ทุกคนเราจะดูออกเลยว่าอ่าคือเขาเรียกอะไรนะใบมันจะดูบางมากๆเลยนะ อ่าอย่างเช่นต้นนี้นะคะ ถ้ามองผิวเผินอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรนะคะ ถ้าดูดีๆนะคะ ใบมันจะบางมาก แล้วทุกคนดูตรงสีใบนะคะ ตรงขวามือจะมีเส้นขาวๆนะคะ ทุกคนเนี่ยลองขยายภาพดูนะ เวลามีใครมาโพสต์ขายหรือว่าลงขายในเม้นท์ส่วนมากพวกนี้จะชอบมาขายในในเม้นท์นะคะ ทุกคน เพราะว่าไม่กล้าแบบโพสต์ขายเองนะ เนี่ยลักษณะของโดนยาทุกคนดูดีๆนะคะ ทุกคน เรามาดูต้นนี้คือแบบว่าน่าเกลียดมากๆเลยนะคะ ทำก็ไม่เนียนนะ อ่าคือขาวอย่างเงี้ยโดนยาชัวร์ค่ะ ทุกคนดูตรงก้านใบนะคะ ก้านใบข้างในนะคะ ที่เป็นก้านใบที่ที่เพิ่งจะคลี่ใบอะที่เป็นสีขาวนะคะ ทุกคน อันนี้คือลักษณะการโดนยานะคะ เหมือนโดนหยอดยานะคะ การโดนการโดนหยอดยามันก็จะค่อยๆซึมแล้วก็แสดงออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วดูลักษณะของใบที่ขาวจั๊วขนาดนี้นะคะ ทุกคนมันผิดธรรมชาติมากๆ แล้วมันดูออกตั้งแต่ใบเขียวด้านบนนะคะ ทุกคนที่มันมีด่างลักษณะขาวๆนั่นแหละค่ะ อันนี้คือเขาอาการโดนยาชัดๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ข้างบนใบนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นการป้ายหรือเปล่านะคะ ทุกคน ภาพพวกนี้เป็นภาพเมื่อนานมาแล้วนะคะ ทุกคน ถ้าใครมาแสดงตัวขอเครดิตก็มาแสดงตัวได้นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้แต่ว่าเลขอบอกว่าภาพนี้เป็นภาพที่เลทำไว้เมื่อนานมาแล้วนะคะ นานมาแล้วเลเคยขอข้อมูลจากผู้ที่ทดลองทำมาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วการที่แล้วการซื้อไม้ออนไลน์นะคะ มันมีแบบมันมีลักษณะการหลอกลวงเยอะมากเลยนะคะ อย่างเช่นไปเอาภาพต้นไม้ของคนอื่นมาขายให้เรานะคะ ทุกคนคะ การซื้อไม้ออนไลน์ทุกคนต้องระวังดีๆนะคะ หนึ่งเลยนะคะ ก็คือลักษณะนี้แหละโดนหลอกขายนะคะ สองก็คือเอาไม้คนอื่นมาหลอกขายให้เรา ซึ่งไม่มีอยู่จริง แล้วโอนตังก็บล็อกเราไปเลยอย่างนี้ แล้วอย่างในลักษณะลุ้นด่างก็เหมือนกันนะคะ บางคนบอกว่าแม่ด่างลุ้นด่าง แต่ความจริงแล้วเราไม่รู้เลยนะคะ ว่าแม่เขาด่างจริงหรือเปล่านะคะ ทุกคน มันต้องซื้อจากคนที่เชื่อใจได้จริงๆค่ะ แล้วบางทีก็จะจากผู้ขายที่เขาไม่ได้ตั้งใจ คือเขาไม่ได้มีความรู้ในในไม้นั้นๆนะคะ อย่างเช่นในใครที่ชอบกวักใบโพด่างนะคะ อย่างเช่นด่างเหลืองกับด่างทองมันคล้ายกันมาก และบางทีผู้ขายท่านนั้นเขาอาจจะไม่มีความรู้เรื่องไม้ด่าง เขาอาจจะรับต่อมา มีคนบอกเขาว่าเป็นด่างทอง แต่ความจริงเป็นด่างเหลือง เขาก็มาขายต่อให้เรานะคะ ซึ่งเราก็ต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นๆอยู่ระดับหนึ่งด้วยค่ะทุกคน แล้วต้องซื้อจากคนที่เราเชื่อใจได้นะคะ ทุกคนค่ะก็ไม่อยากให้ทุกคนเสียความรู้สึกกับการซื้อไม้เลี้ยงไม้นะคะ เพราะว่าไม้ด่างราคามันสูงมาก ไม่อยากให้คนเสียเงินฟรีๆนะคะ เลยก็โดนมาหลายอย่างนะคะ เลยก็เจออะไรที่มันไม่โอเคเลยก็อยากมาเตือนนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลย และหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้แล้วเลยก็อยากให้ทุกคนนะคะ อยากให้ใครที่รักไม้ด่างมาเห็นคลิปนี้มากๆเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้กันเยอะๆ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ